สวัสดียามเช้าค่ะ ตื่นขึ้นมาก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะ พี่นุ้ยน้องๆจ๋า สวัสดีทักทายทุกท่านทุกคนค่ะ ชีวิตเอ้ยชีวิต ได้ยินเสียงเครื่องบินคิดถึงบ้านพี่น้องเอ้ย คิดถึงบ้านเรามากเลย กิจวัตรประจำวันของพวกเราค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันไปเสร็จแล้ว การเป็นอยู่ของพวกเราค่ะ เราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้ก็แค่ตอนกลางคืนคืนเดียวค่ะ กำลังเก็บเห็ดกำ ลังมันๆพี่น้องเอ้ย เห็ดก็เหลือเต็มป่า หิมะถมจ้อย อันนี้ก็แค่ตอนกลางคืนคืนเดียวค่ะ บรรยากาศหน้าหนาวก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแต่หนาวสุดๆเลยค่ะ ตื่นเช้าหลังจากกินข้าวกินน้ำเสร็จ พวกเราจะอยู่กันแบบนี้ทุกวันค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ตกวันละ3รอบเราก็ต้อง กวาดออกวันละ3รอบค่ะ <laughs> เพื่อนบ้านบอกโว้ยโว้ย การเป็นอยู่ของพวกเราค่ะยายสนเก็บภาพมาฝากค่ะ เห็นไหมราวตากผ้าอันนี้จะหมุนได้นะคะ ฤดูหนาวของเราก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงหรือฤดูร้อนค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็สวยไปคนละอย่างค่ะ ยายก็คางแข็งแล้วจะพูดไม่ได้วันนี้อุณหภูมิลบอยู่ที่10ค่ะ โอ้โหใบไม้ยายสนคุณตาช่วยเอาออกจากหิมะละ ต้องเอาออกค่ะเดี๋ยว ถ้ามีฝน ปนหิมะลงมาเนาะค่ะเนาะมันจะเป็นน้ำแข็งค่ะ มันจะเป็นน้ำแข็งแล้วก็แน่นติดจะเอาออกไม่ได้ค่ะ คุณตาก็ดันหิมะเหนื่อยซะหอบเลย ดูกองฟืนยายสนสวยมากพี่น้องจ๋า พี่ๆน้องๆเอ้ยมาเด้อใครจะมาสัมผัสความหนาวด้วยกันค่ะ หนาวจนมือแข็งแล้วค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้พวงคริสต์มาสฝีมือของยายสนเองจ้า ตาก็จะเตรียมฟืนเข้าไปในบ้านเอาไป จุดที่เตาผิงค่ะ นี่แหละทำไมเราถึงต้องเอาฟืนกันค่ะ ไฟฟ้าแพงมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เราต้องใช้ฟืนช่วยค่ะ นี่แหละค่ะคลิปที่แล้วที่ว่าทำไมยายสนกับคุณตาต้องไปเอาฟืนกัน เพราะว่าฟืนก็ช่วยประหยัดได้มากเลยค่ะ เห็ดเราก็ยังกินไม่หมดเลยพี่น้องจ๋าพี่ๆน้องๆที่เคยเข้าไปชมคลิปเก็บเห็ดค่ะ เข้าไปชมได้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนมีคลิปเก็บเห็ดให้ ชมอยู่ค่ะ อันนี้เราเก็บก่อนหิมะจะตกค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแต่ทีนี้เราเอาไว้นอกบ้านค่ะ ยังกินไม่หมดเลยค่ะ อันนี้เขาเป็นน้ำแข็งแข็งโป๊กยายสนจะมาเอาไปกิน ในเมื่อที่ว่าจะทำอาหารเนาะค่ะ ก็เอาไปแต่ละเวลานะคะ อันนี้ให้เขาแช่แข็งอยู่ข้างนอกบ้านค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิติดลบตลอดค่ะ คุณตาก็ขนอย่างกันนี้แหละค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ นี่ก็จะเอาไป1ถุงคือซาวน่า1ถุงคือ เอาไปทำความอุ่นที่เตาอบค่ะ เอาไปเตาผิงค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ1ถุง1ถุงไปซาวน่า นี่แหละค่ะ ถึงใช้ฟืนเยอะค่ะ คลิปที่แล้วหาชมได้ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ คลิปที่บ้านเราไปตัดฟืนกันค่ะ ยายก็สู้ไม่ไหวแล้ว ยายสู้ไม่ไหวดู ไม่ไหวจะไม่ไหว ไปหาถุงมือใหม่ก่อนพี่น้อง ไม่รอดไม่รอด เดี๋ยวไปหาถุงมือใหม่ค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันค่ะ <laughs> เพื่อนบ้านบอกว่า อุ้ยมันเยอะจัดฉันดันไม่ไหวเลย
Sormiakin rupeaa palelee, täällä on kylmä.
นี่อ่อนมูละกิน ก็โต
Ei sulla yhtään palele.
ก็โตโอ้นป้าอะไรแหละ บอกว่ามือฉันหนาวแล้วมือฉันแข็งแล้ว ของยายก็ใส่ตัดนิ้วมาแบบนี้ เริ่มจะแข็งแล้วค่ะ นี่แหละค่ะพวงคริสต์มาสที่เขาซื้อมาจากยายสน ยายทำพวงคริสต์มาสขายค่ะ อุ้ยยายก็ไม่ไหวแล้วพี่น้องจ๋า ไปเอาเสื้อที่ทำงานมาใส่ ขออภัยเด้อ ไม่สวยก็อย่าว่ากัน หนาว ขอตอบไปรี่หน่อยนะ โอ้โนก็เลยมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนาวพี่น้อง เสื้อตัวนี้เอาไม่อยู่ อันนี้ตะกร้ามาใส่ฟืนค่ะ อันนี้เพื่อนบ้านเดี๋ยวเพื่อนบ้านเอาฟืนไป
Mitä?
เอาฟืนไปสุม เฮ้ยยายหนาว หนาวมากเลยพี่น้อง
Tässä
เอาละเมียสเอาก็
Tuo siellä.
เสียงรถแท็กหิมะมา เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่าเขาเลยไปยัง
Tässä on tuohia. Se saa hyvin syttymään puut sitten tämmöisillä
นี่อ่อน
tuohilla.
โย อันนี้เป็นฟืนไม้ โก้ยวูก็คือว่า ทำมาจากไม้เบิร์สค่ะพี่น้อง เปลือกของเขาก็คือตัวหินนั่นแหละ เขาจะลอกออกมา เขาจะลอกออกมาทำไมถึงลอกออกมาคือว่า ถ้าบ้านเราก็ เอาไปล่อไฟเนาะค่ะเนาะเอาไปติดไฟขี้ใต้เนาะค่ะเนาะ เขาก็เรียกว่าขี้ใต้นั่นแหละ เน่าต่อตัวฮี
Siinäkin on tuohi. Kun sytyttää, niin
สุดตาเขาจะลอกออก
hellaa.
เป็นเปลือกไม้ที่ติดไฟง่ายค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า
Voi.
โว้ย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  หนาว ดูเขา หิมะเขาตกลงมา ข้างอยู่ที่ ท่อนไม้ค่ะ สวยมาก กองฟืนที่เราไปเอามาค่ะพี่ๆน้องๆขาเห็นไหมคะ หิมะจะท่วมแล้วค่ะ แต่ใบไม้ของยายสนที่ยายสนเอามาทำพวงคริสต์มาสหิมะถมไปแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องมาขุดเอาค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ อุ้ย หนาวมากๆมือเปียกน้ำถ้ามือเปียกน้ำก็จับไม่ได้นะคะเป็นเล็กอย่างกันเนี่ย เดี๋ยวเลือดสาดเลยค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิหนาวมากเลย เฮ้ย ไม่ต้องหัวเราะเลย คุณตาหัวเราะยาย ยายก็เอาถมไปแล้วเนี่ย อันนี้มันก็มีผ้ายางคลุมแล้วค่ะ อันนี้ก็มีผ้ายางแล้วแต่ว่า <laughs> มันก็ถมมาอีก ถ้าไม่ขุดออกพี่น้อง ถ้าเราไม่ขุดออกก็เดี๋ยว เป็นน้ำแข็ง ถ้าเกิดมีฝนปนหิมะลงมามันจะเปียกน้ำเนาะค่ะเนาะ พอมันฝนปนหิมะลงมามันจะเปียกน้ำแล้วที่นี่ติดลบที่นี่ดึงไม่ออกเลยค่ะ เป็นน้ำแข็งยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ เหมือนก้อนน้ำแข็งดีๆนี่เองค่ะ ก็จำเป็นต้องเอาออกด้วยค่ะ ถุงมือก็จะเอาไม่อยู่ โอ้ยหนาว มาเด้อค่ะ นี่แหละยายสนชีวิตในฟินแลนด์พี่น้องจ๋า เนี่ย อันนี้จะเป็นถุงพลาสติกนะคะ ยายก็คลุมไปแล้ว วันนั้นคุณตาก็เอาออกไปให้ครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้รอยยายถมเอาไว้ที่ไม่ให้ลมมันพัดพยางออก มันก็เลยมีใบไม้อยู่ข้างบน เคยมีค่ะไปเก็บ เคยมีว่าไปเก็บเห็ดนะคะพี่น้องจ๋า อุ้ยเดี๋ยวคลิปจะยาว เดี๋ยวคลิปจะยาว ดูที่ไหนได้ลืมเปิด <laughs> กล้อง เอาจนเห็ดเต็มถังพี่น้อง ยายสนก็ฝากด้วยเด้อค่ะเด้อ คลิปเก็บเห็ดจ้า คลิปเก็บเห็ด คลิปตกปลามีค่ะพี่น้องจ๋า เข้าดูได้ค่ะ ยายสร้างเพลย์ลิสต์ไว้ให้แล้ว นั่นแหละที่เห็นเมื่อกี้ เห็ดที่ว่าเก็บ คลิปสุดท้ายเก็บได้มาตั้งสามถังสี่ถัง หิมะถมเห็ดยายหมด อันนั้นก็เลยจ่งไว้กิน รู้จักจ่งไหมพี่น้อง เหลือไว้กินนะคะ ภาษาบ้านยายสนว่าจ่งไว้กินพี่น้อง ยายก็เลยเหลือไว้กิน ไม่ต้องไปแช่ตู้แข็ง เอาไว้นอกบ้านนี่ โอ๊ย แข็งกระดกกระเดกเป็นน้ำแข็ง น่ะ ยายเอาผ้ายางมาปกไว้แล้วค่ะ ข้างล่างนี่ก็เป็นใบคริสต์มาส เอามาทำพวงคริสต์มาสนั่นแหละค่ะ ยายก็ถมไว้แล้ว Voitko ottaa riisin mulle kanssa? Muista riisi.
นี่จะไปตลาด ซื้อข้าวมาให้ด้วยนะ มีอีกไหม มาเด้อใครจะมาช่วยยาย การเป็นอยู่ของพวกเราค่ะ เราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เพื่อนบ้านบอกว่าฉันไม่ไหวแล้ว ตักซะเหนื่อยเลย ดูทางแกไปเอาฟืน ที่ห้องซาวน่า อันนู้นเป็นห้องซาวน่าเขาพี่น้อง โอ้ย วันที่ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง หนาวข้างแข็งหมดแล้ว ภาษาเขาผสมภาษากันแล้วพี่น้องจ๋า อย่าว่ากันเด้อค่ะ หนาวจริงๆ
Arpuluuma.
อันไม้กวาดก็ทำมาจากกิ่งเบิร์สค่ะพี่น้องจ๋า ที่ยายสนทำขายนั่นแหละไม้กวาดอยู่ที่นี่ยายสนทำไม้กวาดยายก็ทำขาย เอาทุกอย่างค่ะที่เป็นเงิน นี่แหละค่ะชีวิตของคนชนบทแบบยายสนจ้า เดี๋ยวยายสนจะหาคลิปใหม่ๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะ กดติดตามเอาไว้นะคะพี่ๆน้องๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยค่ะ ก็ ดูแกเดินยากนั่นแหละเราถึงต้อง เอาหิมะออกค่ะ ไม่งั้นก็จะเดินไม่ได้ <laughs>
Tuo mun pitää ottaa tuo.
แกบอกว่าดันไม่ไหวแล้วเดี๋ยว รอบบ่ายมาดันใหม่ นี่แหละค่ะวิถีบ้านๆของพวกเราค่ะ ก่อนจะเข้าบ้านนะคะ ก็ต้องเอาหิมะออก แค่ผ่าแป๊บเดียว กองเบ้อเร่อเลย พวงคริสต์มาสก็เถ้าแก่โทรมาเมื่อกี้ เถ้าแก่ที่ห้างโทรมาว่าพวงคริสต์มาสหมดเนาะค่ะ จะต้องได้เอาไปส่งพรุ่งนี้แล้วค่ะ ฟืนตั้งหลายกองทำไมจะพากันผ่าไหวนี่นะพี่น้อง ตอนนี้อากาศยังไม่ถึงบ่าย 2นะคะ มืดแล้ว ยังมีแสงแดดอยู่แป๊บเดียวมืดแล้วค่ะ ส่งแดดมาให้ยายสนหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นรางน้ำเด้อค่ะ บนหลังคาเรา อันนี้โรงงานยายสนจ้ะ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่ลวดกับกรรไกรแค่นี้แหละค่ะ นอกนั้นเราก็ไปเก็บมาจากป่า เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นค่ะ มาเด้อจ้ะ ใครอยากได้วิชากับยายสนก็ พวงคริสต์มาสค่ะ อันนี้ก็ไปเก็บเอามา ไปขอเขา ไม่มีป่าไม้ของเราเอง เราก็ไปขอเขาพี่น้อง ยายไปขอเขาแล้วก็ไปเอามา ไปเก็บมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกคริสต์มาสค่ะ ลูกคริสต์มาสยายก็เอามาตกแต่งนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นลูกสนมันจะลูกกลมๆด้วยจ้ะ ลูกสนมันจะทำไม่สวย เพราะว่ามันต้องทำเป็นพวงแห้ง ลูกคริสต์มาสเวลาเขาเห็นไหมคะ เขาถูกน้ำเขาก็จะตูมแบบนี้ ถ้าลูกสนจะลูกนิดเดียว ถ้าเขาตูมลง ก็เลยเลือกเป็นเอาเป็นลูกคริสต์มาสมาทำ ในห้องที่ยายทำพวงคริสต์มาสนี่ก็มีซุ้มตัวนี้แหละค่ะ ถ้าไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้ วันนี้ก็ลบเป็น 10เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นใบคริสต์มาสที่เราเอามาจากข้างนอกนั่นแหละจ้ะ เอามาพักเอาไว้ให้เขาละลาย เพราะว่ามันติดลบมันเป็นน้ำแข็งจ้ะ ก็เอามาพักไว้ นั่นแหละยายบอก ยายสนถึงบอกว่าหนาวหนาว ในนี่ก็หนาว เพราะว่าไอน้ำแข็งอันนี้มันก็ออก ยายนั่งแทบไม่อยู่เลย
ค่ะ ยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ กดคลิปต่อไปได้เลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ บ๊ายบายจ้า